น้ำแข็ง ช่วงนี้เงียบมากเลยเนาะ
ฉันจะทำเพิ่มนะ ก็ไม่กล้าทำ กลัวว่าจะไม่มีลูกค้านะสิ
ตลาดที่ไหนอ่ะก็เป็นแบบนี้เหมือนกันหมดนั่นแหละ
ลดให้ฉันหน่อยไหมล่ะสิบบาทก็เอาร้อยเดียวพอ
ขายกับข้าวกว่าจะทำเสร็จแต่ละอย่างโอ้โหเสียเวล่ำเวลายังมาโดนแบบนี้อีก
แกงถุงจ้า ถุงละสิบบาทจ้า
ผักไหมครับผักสดๆครับ
ไข่จ้าไข่จ้า
ข้าวสวยก็มีนะจ๊ะ
กระเทียมครับผม
พี่เอาผักสดๆไหมครับพี่
แกงถุงไหมจ้า แกงถุงจ้า
น้ำแข็งช่วงนี้เงียบมากเลยเนาะ
อืม เนี่ย ฉันขายก็ขายไม่ออก ฉันจะทำเพิ่มนะ ก็ไม่กล้าทำ กลัวว่าจะไม่มีลูกค้านะสิ
อืม
ใช่ใช่พี่ แทบจะไม่มีคนมาซื้อเลยอะ
อืม
ฉันก็เหมือนกันแทบจะไม่อยากขับรถออกไปเอาของมาเพิ่มเลยค่าน้ำมันรถแพงมากช่วงช่วงนี้
จริงด้วย อะไรก็ราคาขึ้นเนาะ
เอาเถอะเอาเถอะ ก็ขายเท่าที่พอได้ขายนี่แหละ ดีกว่ามันไม่ได้เลยเลยไหม
อืมก็ต้องยอมทนเนาะช่วงนี้
ใช่พี่
อืม
ไข่ไก่ครับพี่ไข่ไก่ครับ
พี่ครับผักสดไหมครับพี่
แกงถุงจ้าสิบบาทเองนะ ข้าวร้อนๆก็มีนะจ๊ะ
พี่ครับผักสดไหมครับพี่
หวัดดีจ้าหวัดดีทุกคนจ้า
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้ขายดีไหม
ขายไม่ดีเลย เงียบเงียบวันเนี้ย
ไม่ค่อยมีคนเลยเจ๊
เหรอ
อืม แล้วทำไมวันนี้เจ๊มาเร็วจังเลยอ่ะ
ก็มาดูพวกเรานั่นแหละว่าค้าขายกันเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไรนะอดทนกันไว้ก่อนตลาดที่ไหนอ่ะก็เป็นแบบนี้เหมือนกันหมดนั่นแหละพวกเราอ่ะต้องอดทนกันก่อนนะ
อืม
ครับ
แล้ววันนี้น้ำแข็งขายอะไรบ้างล่ะมาเดี๋ยวเจ๊ช่วยอุดหนุน
วันนี้นะ มีแกงแค มีผัดไข่ ต้มจืด แกงส้มมันมีลูกชิ้นด้วยนะเจ
หรอหรอหรองั้นเดี๋ยวเจ๊เอาอย่างละถุงเลยละกันแกงแคถุงหนึ่งต้มจืดผัดไข่แกงส้มนะลูกชิ้นนะเอามาอย่างละถุงนะแล้วก็เอาข้าวเปล่าสองห่อนะของต้าเหรอโอ้แตงกวาสวยจังเลยนะต้านะอ่ะเดี๋ยวเจ๊เอาแตงกวานะต้า
๊
ครับ
มาเจ๊เอาแตงกวาอ่ะของต้าเท่าไหร่นะ
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทเนาะอ่ะนี่จ้ะห้าสิบบาทไม่ต้องทอนนะต้าเก็บไว้เลยเก็บไว้เลย
เอ้าจริงเหรอเจ๊
นี่น้ำแข็งขอน้ำแข็งเท่าไหร่
หกสิบจ้า
อ่ะร้อยหนึ่งไม่ต้องทอนนะ
เออเจ๊ไม่ได้ เอาตังค์ทอนไปเถอะสี่สิบบาทเนี่ย
เออนะเอาไปเถอะเอาไปเถอะเจ๊ให้เจ๊ให้ถือว่าช่วยๆกันนั่นแหละนะ
อ่า
เนอะ
ขอบคุณครับเจ๊
แต่แต่เอาแต่นั้น ฉันแถมผัดไข่ไปเนาะ
อ่า
อื
จ้ะนะ
มไหนๆเจ๊ก็อุดหนุนแล้วนะ
ขอบใจนะขอบใจนะเดี๋ยวลูกค้าก็มาเยอะๆแยะๆกันแล้วแหละ
จ้า อืมขอบคุณจ้ะเจ๊ขอบคุณจ้า
นะครับ เอาซอง เป็นไงเป็นไงวันนี้เดี๋ยวเจ๊เอาไข่เบอร์ศูนย์นะแผงหนึ่งแล้วกันนะวันนี้
แกงถุงจ้า แกงถุงถุงละสิบบาทเลยจ้า เอาอะไรดีจ้า
หืมถุงละสิบบาทเองเหรอ จะอร่อยไหมเนี่ย
ใช่จ้ะ อร่อยสิ ฉันน่ะทำสดใหม่วันต่อวันเลยนะ ไม่ใส่สารกันบูดจ้า เอาอะไรดีจ๊ะ
อืม ถ้างั้นเอาแกงอย่างละสองถุงข้าวเปล่าสามถุงจ้ะ
อ่ะได้จ้าสักครู่นะ อย่างละสองถุงเนาะ
อือฮึ รวมทั้งหมดนี่เป็นเท่าไหร่หรอ
ทั้งหมดร้อยสิบบาทจ้า
หูยนี่ ลดให้ฉันหน่อยไหมล่ะสิบบาทก็เอาร้อยเดียวพอเนาะ
โถคุณ ฉันน่ะใช้วัตถุดิบอย่างดีเลยนะ แล้วฉันขายแค่สิบบาทอะมันก็ไม่แพงด้วย
เอานาลดให้ฉันสิบบาทร้อยเดียวก็พอเนาะ
งั้นเอาอย่างนี้เนาะ ฉันลดให้คุณห้าบาท ทั้งหมดร้อยห้าบาทจ้ะ
อืมนี่นี่นี่ร้อยเดียวก็พอจ้าแหมแกงแค่นี้เอง
เอาเดี๋ยวสิคุณ ร้อยเดียวจริงๆเหรอเนี่ย
โอ้โหพี่ แบบนี้ก็แย่สิ
เออขายของแทนที่จะได้กำไร แต่ก็ได้แค่ร้อยเดียวเนี่ย
น้ำแข็ง นี่น้ำแข็งอ่ะโดนต่อราคาแบบนี้เป็นประจำเลยเหรอ
ใช่เจ๊กำลงกำไรไม่เหลือแล้วเนี่ย
เจ๊ก็เห็นว่าลูกค้าคนเมื่อกี้ดูท่าเป็นคนรวยเลยนะนั่นน่ะใส่ทองเต็มเนื้อเต็มตัวไปหมดเลยอ่ะ
ก็คนรวยทั้งนั้นแหละเจ๊ห้าบาทสิบบาทก็ยังจะต่อ
เจ๊ก็เห็นนะห้าบาทสิบบาทก็ต่อแล้วต่ออีกอยู่นั่นแหละทำไมไม่เห็นอกเห็นใจกันบ้างเนี่ยคนสมัยนี้
คนรวยนะขี้เหนียวขี้เหนียวเจ๊
โอ้ยน้ำแข็งเอ้ยขายกับข้าวกว่าจะทำเสร็จแต่ละอย่างโอ้โหเสียเวล่ำเวลายังมาโดนแบบนี้อีก ไม่เห็นอกเห็นใจกันบ้างเลยคนสมัยนี้น่ะ งั้นเอาแบบนี้น้ำแข็ง เจ๊ว่าหลังจากนี้ไปอ่ะทุกวันนะพวกเราอ่ะมาขายของก็ได้เลยเจ๊ว่าเจ๊จะไม่คิดค่าเช่าพวกเราละขายฟรีกันไปเลย
เฮ้ยเจ๊ไม่ได้ไม่ได้ แบบนี้เจ๊ก็ขาดทุนสิไม่เอาไม่เอาไม่เอาแบบนี้ไม่เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยๆกันนั่นแหละนะนี่ต้า น้ำแข็งซองพวกเราอ่ะเดี๋ยวพวกเรานะไปบอกเพื่อนๆพ่อค้าแม่ขายนะใครที่เคยขายของที่ตลาดเราหรือว่าใครที่ไม่เคยขายก็ชวนเขามาขายของที่ตลาดเรานะแล้วบอกว่าตลาดเราอ่ะขายฟรีเจ๊ไม่คิดค่าเช่านะถ้าพ่อค้าแม่ขายเยอะๆเดี๋ยวลูกค้าก็จะตามเข้ามาเองนั่นแหละโอเคไหม
ได้เจ๊ได้โอ้เจ๊ขอบคุณเจ๊มากนะ
นะนะนะ ช่วยๆกันไปก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะนะนะโอเคมาซองไข่เจ๊จ้า
ครับไข่เจ๊
โอ
จ้า
้ย
เดี๋ยวเจ๊เอากระเทียมไปด้วยครับเจ๊
อ๋อจ้าจ้าจ้าขอบใจนะเอออย่าลืมไปบอกกันนะ
ขอบคุณครับ
จ้า
จ้าจ้าเจ๊ไปละเจ๊ไปละ
เออเจ๊ขอบคุณจ้า
เจ๊กลับละ
เจ๊แกนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะ
อืมจะหาเจ๊แบบนี้ได้ที่ไหนเนี่ย
ไข่ไก่ครับกระเทียมครับ
แกงถุงจ้าถุงละสิบบาทเลยจ้า
เฮ้ยน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งมาแล้ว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 
อืมแม่ค้าวันนี้มีแกงอะไรบ้างจ๊ะ
มีต้มจืดผัดไข่ลูกชิ้นทอดแล้วก็แกงส้มจ้ะ
อืมงั้นฉันเอาแกงอย่างละสองถุงแล้วก็ข้าวเปล่าสองถุงจ้ะ
จ้ะ ทั้งหมดแปดสิบบาทนะ
โห แปดสิบบาทเลยเหรอแพงไปปะเนี่ย นี่ถึงแม้จะขายถุงละสิบบาทเนี่ยนะเหมือนจะถูกแต่ปริมาณเนี่ยไม่คุ้มเลยนะ ฉันเนี่ยตักกินแค่ช้อนเดียวเนี่ยก็จะหมดละมั้ง
โหคุณฉันขายถุงละสิบบาทอ่ะมันก็ถูกแล้วนะใช้ถูกกว่านี้มันก็ไม่ได้หรอก แล้วข้าวของที่ฉันไปซื้อมานะมันก็ขึ้นราคาวัตถุดิบที่ฉันใช้ก็ใช้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะคุณ
แหมแม่ค้าก็ลดให้ฉันหน่อยไม่ได้หรอสักห้าบาทสิบบาทอะไรเงี้ยนะ
อ่ะงั้นเอาอย่างนี้ ฉันคิดคุณแค่แปดสิบบาท แต่ฉันน่ะจะแถมคุณอีกหนึ่งถุงโอเคไหม
อ่ะ ก็ได้ เออ พ่อค้าจ๊ะไข่ขายยังไงเหรอจ๊ะ
อ๋อไม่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 ขายแล้วครับพี่ผมจะ รีบไปงานศพญาติครับ ฝากฝากร้านด้วยนะไปไปก่อนแล้ว
หูยมะนาวสวยมากเลยอะ
เออ
ขายยังไงจ๊ะมะนาว
เออขายสิบบาทครับ
หูย ลดให้ฉันห้าบาทนะห้าบาทก็พอเนาะ
ลดไม่ได้แล้วครับพี่
แหมลดนิดลดหน่อยจะเป็นไรไปเนี่ยมะนาวมันก็สุกเหลืองมากแล้วเก็บไว้นานก็ไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็เน่าเสียขายให้ฉันห้าบาทเถอะนะ
เออไม่ได้แล้วครับพี่ไม่ได้จริงๆครับ
นี่คุณ ห้าบาทสิบบาทอ่ะคุณก็ยังจะมาต่อราคาเขาอีกเหรอครับคุณครับเห็นใจคนค้าคนขายบ้างสิเขาอ่ะจะเอากำไรมาจากไหน
แล้วนี่ใครเนี่ย ไม่ยุ่งอะไรด้วย
นี่คุณ จริงๆแล้วอ่ะฉันเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะยุ่งหรอกนะแต่ฉันน่ะทนเห็นไม่ได้ที่คุณน่ะมากดราคาพ่อค้าแม่ขายเขาแบบนี้คุณครับเห็นอกเห็นใจคนหาเช้ากินค่ำบ้างสิครับคุณเขาค้าเขาขายอ่ะเขาก็ต้องการกำไรแต่คุณเนี่ยเล่นมากดราคาเขาแบบเนี้ยจิตใจทำด้วยอะไรอ่ะคุณทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะฮะ
แล้วนี่ใครนะฮะเป็นใคร
ฉันก็เป็นเจ้าของตลาดที่นี่ไงล่ะจ๊ะตลาดนัดเนี่ยฉันเป็นเจ้าของ
เจ้าของตลาดเหรอ
ใช่ แต่ที่ฉันมายุ่งเนี่ยเพราะฉันน่ะต้องมาดูแลสารทุกข์สุขดิบทุกคนของพ่อค้าแม่ขายทุกคนที่มาขายของที่ตลาดฉันแล้วก็มาเจอคนแบบคุณนี่แหละที่ชอบมากดราคาข้าวของในตลาดเนี้ยคุณครับทำแบบเนี้ยมันไม่น่ารักเลยนะ
โอ้ยก็ของซื้อของขายอ่ะมันก็ต้องลดราคาได้บ้างสิ
นี่คุณไอ้ลดราคามันลดได้อยู่แล้วแต่ไม่ใช่ที่คุณเนี่ยมากดราคาเขาแบบนี้คุณครับเนี่ยผักเนี่ยเขาขายแค่ตะกร้าละสิบบาทอย่างข้าวแกงน่ะก็ขายแค่ถุงละสิบบาทเองถูกกว่านี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับคุณเขาขายสิบบาทอ่ะคุณน่ะเขายังแทบจะไม่ได้เลยแล้วคุณมากดราคาเขาแบบนี้คุณครับเห็นอกเห็นใจพ่อค้าแม่ขายบ้างสิเขาทำงานหาเงินหาเช้ากินค่ำเนี่ยก็หวังได้เงินน่ะไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวแล้วคุณมาทำแบบนี้ถามหน่อยเถอะทุนเขาเนี่ยจะได้ไหมแล้วเขาจะขายของเพื่ออะไร ทำไมคุณไม่คิดถึงหัวอกหัวใจคนค้าคนขายบ้างล่ะครับคิดถึงจิตถึงใจกันบ้างสิ ขอถามหน่อยเถอะคุณเวลาที่คุณเนี่ยไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าหรือไปซื้อของที่ร้านค้าใหญ่ๆเนี่ยคุณไปต่อราคาคุณไปกดราคาเขาแบบนี้ไหมคุณทำไหมล่ะ
ไม่เคยอ่ะ
อืมไม่เคยแล้วทำไมคุณถึงมากดราคาพ่อค้าแม่ขายคนหาเช้ากินค่ำตาดำๆแบบนี้ล่ะครับไม่สงสารเขาบ้างเหรอเขาเหนื่อยนะกว่าเขาจะทำของแต่ละอย่างมาขายได้เนี่ยผักเนี่ยก็กว่าจะปลูกกว่าจะโตแกงนั่นนะก็กว่าจะทำได้แต่ละแกงมันไม่ได้ง่ายๆเลยนะครับคุณ ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะ เออ
ฉันขอโทษนะ งั้นงั้น ฉันซื้อมะนาวราคาสิบบาทก็ได้แล้วแกงเนี้ย ฉันไม่เอาแถมแล้วก็ได้จ้า ขอโทษ ต่อไปอ่ะฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว มะนาวแล้วก็แตงกวายี่สิบบาทเลยนะ
ครับ
ต้องขอโทษจริงๆนะ ต่อไปอ่ะฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
เดี๋ยวนี้อะไรมันช่วยกันได้ก็ต้องช่วยกันนะครับคุณต้องเห็นอกเห็นใจกันนะครับ เดี๋ยวใส่ถุงด้วยกันเลยก็ได้ครับจะได้ไม่เปลืองถุงเนาะลดโลกร้อนด้วย
จ้ะ
ขอบคุณนะจ๊ะคุณ
เจ๊ แล้วเขาก็จะกลับมาซื้อของที่ตลาดเราอีกไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกน้ำแข็งขอเพียงแค่พวกเราอ่ะพ่อค้าแม่ขายอ่ะ ควบคุมคุณภาพคุมมาตรฐานสินค้าของเราไว้นะขายแต่ของดีๆสดสะอาดนะยังไงอ่ะลูกค้าก็มาตลาดเราแน่นอนอย่างต้าเนี่ยก็ขายผักที่มันปลอดสารนะที่มันมีคุณภาพน้ำแข็งเนี่ยก็ทำอาหารเนี่ยรสชาติอร่อยนะแล้วก็ขายราคาถูกของอ่ะเราก็ใช้แต่ของดีๆเราอ่ะมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยตลาดเราอ่ะยังไงอ่ะลูกค้าก็มาตลาดเราแน่นอนจ้ะไม่ต้องกลัวหรอกนะ
เอ่อขอบคุณมากนะครับเจ๊ที่ช่วยเคลียร์ให้นะครับ
จ้าจ้ามีอะไรอ่ะก็บอกกันนะช่วยอะไรกันได้ก็ช่วยกันไปนั่นแหละยังไงเจ๊ขอตัวก่อนนะ
ครับ
จ้า
เจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เฮ้ย ดีเนาะ ที่เราได้เจ๊อะมาเป็นเจ้าของตลาดที่นี่
ใช่โชคดีมากเลย
อืมไปะขายของกันเถอะ แกงถุงจ้า ถุงละสิบบาทเลยจ้า